สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีซ่อม และหาอะไหล่ของวิทยุ เอ็ม พี สาม Mac Home นะครับ หลักการก็คือ ยู เอส บี ของลูกค้าเนี่ยครับ ติดกาวร้อนมา ทำให้ออกไม่ได้ และตรงนี้ก็เสียไปเลย อยู่อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ไปไปไปแล้วนะครับ ตัวนี้ วิธีการหาอะไหล่ง่ายๆครับ เราไปร้านยี่สิบบาทครับ เราจะเจอ แล้วก็จะเจอ ยู เอส บี หน้าตาแบบแบบนี้ครับ อันนี้เป็นแบบ ขายอยู่ร้านยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ ขายอยู่ร้านยี่สิบบาท ยี่สิบบาทก็ก็มีขายทั่วไปนะครับ คือเราจะเอาตัวนี้ครับ เป็นตัวเสียบตั้ง แต่แต่ปกติที่เราจะเจอกันจะเป็นตัวเสียบนอน ซึ่งมันก็มีเช่นกัน ตัวเสียบตั้งเราก็ หาหายากอยู่เหมือนกันครับ พวกอะแดปเตอร์มือถือก็เป็นตัวเสียบแบบนี้หมดเลย คือเราต้องไปหาซื้อตัวเนี้ยที่ร้านยี่ยี่สิบบาทนะครับ มีขาย เราแล้วเราก็เอาเอาเอามาเปลี่ยนนะครับ วิธีเปลี่ยนก็คือจะมี ตัวนี้ครับ จะเป็น volume จะมีน็อตเบอร์สิบอยู่ด้านใน คือเราต้องเอาไข บล็อกตัวยาวครับ ขันออก ทั้งหมดเลย แล้วก็มีน็อตอยู่ข้างในประมาณห้าตัวนะครับ ยึดบอร์ด แล้วก็ต้องใช้ต้องใช้บัตรบัตรกีนะครับ เพื่อบัตรกีเอาสวิตช์นี้ออก เพราะสวิตช์นี้จะจะต่อตรงกับกับบอร์ดเลย แล้วก็บัตรกีเอาชุดนี้ <coughs> ใส่ได้เลยนะครับ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปในตัวนี้ได้เลยเพราะมันเป็นขาตรงขาตรงแล้วก็บัตรกี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ครับ บัตรกีตามของเดิมที่เขาบัตรกีมาก็จะแน่นแล้วนะครับ วิทยุบลูทูธ ตัวนี้ก็ส่วนมากจะเสียพวกภาคขยายครับ ตัวนี้จะเสียพวกภาคขยายซะส่วนใหญ่
Bluetooth mode.
โอเค อันนี้ผมลอง test แล้วหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง test ยู เอส บี ให้ดูนะครับว่า ใช้งานได้หรือเปล่า ใช้ได้นะครับกับ ยู เอส บี ที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่ เปลี่ยนเพลงได้ อันนี้ผมเป็นเพลงของ YouTube ฟรีนะครับ โอเคนะครับ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ